ก็กำลังจะลากลับจาก Ko Phayam ครับ เดินทางไปที่ท่าเรือจังหวัดระนองครับ We are leaving Phayam Island to Ranong Harbor by slow boat. The price only eighty baht. พี่จ่ายค่าตั๋วที่ไหนอะครับ ยังครับ
เดี๋ยวมีคนเก็บ
ราคาเท่าไหร่ครับพี่สองร้อยครับ อ๋อสองร้อยสองร้อยบาท two hundred บาท Slow boat. Okay. Thanks for watching. Bye bye Phayam Island. Slow boat. เรือช้านี่มันดีอย่างหนึ่งครับ คือลำมันใหญ่ครับ พอลำใหญ่ความโคลงเคลงมันจะกระแทกน้อยกว่าลำเล็ก แต่ว่ามันก็จะช้ากว่าก็ผมว่าช้ากว่าไม่มากนะ เพราะว่ามันหนัก พอมันได้ความเร็วคงที่แล้วเนี่ย ผมว่ามันจะนิ่งเลย ความเร็วมันได้ปลายนะ Thanks for watching. ก็ขอสวัสดีทุกท่านครับ ตอนนี้ almost reach the harbor after one an hour one one hour and thirty minutes passed ก็ประมาณชั่วโมงครึ่งครับกะกำลังสิเข้าฝั่งทางด้านนู้นนะครับ ก็เห็นฝั่งอยู่ลำไรลำไรกะโดนเติบครับ ถ้าเป็น speed boat ก็อยู่ประมาณ forty-five minutes for slow boat almost two hour. อากาศค่อนข้างดีครับ มื้อนี้ก็ฝนตกหัวก็แล้ว ก็เจอกันครับ Just say hi from slow boat from Phayam Island to Ranong Harbor. Thanks for watching.